เครื่องอะไรยังมีเลย
ชมธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ ตอนช่วงนี้ก็จะเป็นฝนตกก็จะต้นไม้เขียว
เครื่องบดหมูยังได้
ถ้าฝนไม่ตกก็จะไม่เขียวนะคะ
อุ้ยดูดิดูดิดูดิ เครื่องปั่นย่อย ใบไม้นี่ใบไม้สดด้วย
เยอะ เยอะแยะ
เออเออดูเขาเอาถังอันนี้มาทำ เดี๋ยวนะ สนใจติดต่อไปดูสิ ราคาเท่าไหร่ครับมีคนตอบไหมเนี่ย
ว่า ต้องมีไฟอ่ะ
อ๋อ นี่ไงพ่อพูดถึง ไอ้นี่ไงใช้น้ำมัน เขาโมนะ ส่วนใหญ่เขาโมจากไอ้เครื่องตัดหญ้าอะ
ธรรมชาติ
เอาเป็นแรงอันนั้นอะเอาเป็นแรงแล้วก็ไป
สีเขียวกับภูเขา
โมใส่กับทำใบพงใบพัด แล้วก็เอาถังนั้นอะ
นี่นะคะ
เป็นที่หย่อนเวลาหย่อนใบไม้ลงไปน่ะ พอมันลงไปใช่ไหมมันก็ไปปั่นปั่นปั่นแล้วก็ทะลุออกมาเหมือนเครื่องสีข้าวอะ แบบนั้นอะ จริงๆอะก็ดีนะไอ้เครื่องปั่นย่อยอะ เพราะว่าอะไร สุดท้ายแล้วอะถ้ามันย่อยอะมันจะเป็นปุ๋ยได้ไวใช่ปะแต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้ ไฟไหม้ไฟป่าอะไรมันจะไว
นี่นะคะ อันนี้ก็จะมี ต้นกล้วยปลูกใหม่นะคะ ก็จะมีกล้วยหอมทอง แล้วก็กล้วยเล็บมือนาง นี่นะคะ 4-5 ต้น เดี๋ยวพอโตแล้ว เดี๋ยวย่าจะพามาอัปเดตอีกทีนะคะ
รอเป็นคน ทุกวันนี้สินค้าจีน
นี่ค่ะ อันนี้กล้วยน้ำว้านะคะ
ไม่ได้นะใช้ได้จริง
ฝั่งนี้
ตั้งนานแล้ว
มี2ต้นนะคะ แล้วก็มีชะอม
มา
นี่นะคะ
ใช้
อันนี้ก็จะมีมะนาว มีพืชผักสวนครัวนะคะ
อะไร
ด้วย
นี่ค่ะ
ดีไม่ดีไม่รู้เอาถูกไว้ก่อน
อืม
ไม่ต้องว่ากันไปคุณไม่ใช้แล้วคุณจะรู้เหรอ
เขาทำรถมาเขายังขายได้เลย
ใช่ คุณไม่ลองใช้เลยคุณจะรู้ได้ไงว่ามันไม่ดี ลองก่อนสิว่า
อ๋อพวกนี้เขาซื้อมาแบบว่าเป็นเครื่องสับ สับหน่อกล้วยสับต้นกล้วยสับใบหญ้าอะไรให้พวกแบบเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อะไรเงี้ย
ก็นั่นแหละอย่างที่ว่า ใช่
เสียงดัง